Safari world กว้างมากนะคะ นี่ครึ่งหนึ่งเอง ยังต้องมีโซน White Zone เสือขาว โซนลิง
ลีเมอร์
ลีเมอร์ แล้วก็เต่า แล้วก็นี่เรายังไม่ได้ไปซาฟารีพาร์คเลยนะ จริงๆมันมีโชว์สงครามจรกรรมนะคะ แต่ว่าโชว์นี้ มันเช้ามากเลยอะมาไม่ทัน ตรงนี้เป็นโซนแบบทหาร เด็กๆนั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวตะโขงด้วย แล้วก็โซนนู้นก็จะเป็นจิงโจ้ ตำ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  โอเค เต้นเต้นขอเล่น <laughs> ดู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 ท่า <laughs> เล่นรถเหรอ โอเค ไปเลย go go ไปเลยลูกไป เต้นเต้นบอกป้าเป็นไร
เป็นขับรถที่บ้านจะตกแล้ว ประตูฝั่งนู้นปิดอยู่นะ
เต้นดับรถไปดูเต้นดับรถไปดู ญี่ปุ่น
โอเคครับ เดี๋ยวขับรถไปดูฮิปโปนะครับ go go บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค พ่อลูกทำอะไรกันนะ
สวัสดีครับผมคือ จ่าสิบเอกไบรอัน โอคอนเนอร์และนี่ ร้อยตรี
คุณคือใคร
เทวิน
เดินตามแล้วป๊าป๊าไปลงด้านหลังเร็ว
ร้อยเอกเทวิน
คุณคือร้อยอะไร
ป๊าป๊า ร้อยห้า
คุณคือ 105เตวิน
105 บาท
โอ้โห โอ้โห สุดยอด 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 ไปดูจิงโจ้กันดีกว่า
มีรถไหม
โอ้โห สุดยอด อ๋อ นั่นคือตัวอะไรกระโดด
นี่คือเราจะเข้าโซนจิงโจ้เต็งก็เลย
คอฟเป็นจิงโจ้เหรอไหน
พบเป็น
ว้าว จิงโจ้น้อย โอ้โห อ้าว มาทางนี้ดีกว่า
เอาไปทางนู้นไปทางหมดนะ
นี่จิงโจ้โซนใหม่นะครับ ใกล้ชิดกับจิงโจ้มากมาก มันหนักนะลูกถือดีๆนะมันดึงแรง ว้าวจิงโจ้กินอะไรอ่ะ กินอะไรลูกอันนี้คืออะไรลูกข้าวอะไรข้าวอะไร ข้าวโพด
ด้วย
ครับกล้วยแล้วก็หญ้านะมันดึงแรงมากเลยนะหมอมาจำได้เดี๋ยวมามาจับด้วยป่ะเดี๋ยวมามาจับด้วยโอเคไหม
อามู
ได้เลยลูก
เด่น
โอ้ตัวนั้นจิงโจ้ลูกกำลังกินนมหม่ามีอยู่นะดูดิ
เดี๋ยวนี้
ว้าว กินนมแม่เหรอ โอ้ไปเดี๋ยวเราให้อาหารจิงโจ้กันนี่รออยู่แล้ว รอเลยรอเลยแหละ รอเลยโอ้โห มันดึงแรงอยู่นะลูกเนาะ อ่ะ ไหวไหมครับ มาเลย จิงโจ้อ้ำอ้ำเลยจ้า
จิงโจ้ใช่ไหมเอาไปก่อน
เงียบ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 
เอานี่โยนให้มันนู่นนู่นให้ตัวยืนมา
อ่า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  อ่า อ่าอ่าอ่าเต็นจะให้ย่านะแต่ว่าจิงโจ้เขาหิวข้าวโพด ดูเขาไม่อยากกินหญ้าไง
ย่ากินได้เหรอ
เฮ้ยเขาชอบข้าวโพดมาก รอก่อนลูกเออ อันนี้เรากำลังเดินออกจากโซนจิงโจ้แล้ว โอ้โหเต้นเริ่มคึกมากนะ เต้นจะเอาตังไปให้ไปซื้ออาหารอะไร
ไปดูหาญี่ปุ่น
โอ้ยอาหารอูฐ
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวอูฐ
ญี่ปุ่นว่ายน้ำ
เออไปเลยเอาไปซื้อเลยลูกไป
ซื้ออาหาร
กินกลางวัน
ดูป๊าป๊าไง
<laughs> พี่อูฐกินไม่ถึง
เฮ้ย ไม่ใช่
สูงมากเลยอ่ะยังกับยีราฟ
แล้วดูดิ อูฐมีเคราด้วย
เออเอาเข้าเหมือนป๊าป๊าเลย
แล้วแม่หมาป้าแล้วแม่หมาไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
เพราะว่าหมามาจะถ่ายวิดีโอลูกไง
อ้าวก็อูฐรอด
อ้าวมาแล้วอูฐรอกินแครอทจากลูกอยู่ โอ้เก่งเก่งโอ้เอาถังหลบได้ด้วย
คำ
อ้าวมาแล้วมากินแครอทแล้ว
มาเร็วคำมาเร็ว เร็วมา
แต่เรียกสิ
มันไกลเกินไปอูฐไม่ถึง อูฐคอสั้นกว่ายีราฟ
<laughs> อ้าวไปให้ป๊าป๊าจับมือ
มายืนตรงนี้
โอเคอ้าวมาแล้วมาแล้วพี่อูฐมาแล้ว
โอ้ไม่พูดไปเอาไปคืนที่เขา
หมดแล้วเหรอเต้นต่อไปไปดูตัวอะไร
เต้นไป กินมา
ไปดูม้าลาย
ปลาคาร์ฟต่างหาก <laughs> เริ่ม กวนเหมือนใคร
เหมือนแม่ครับตัวเหมือนแม่เราจะเข้าสู่โซนนี่ฮะ
ปลาคาร์ฟ
เขาเรียกว่าโซนแฟนซีครับ
แปลว่ามีแต่ปลาผู้ชายเหรอปะ
ใช่ครับไม่มีปลาคาร์ฟ
เพราะว่ามีแต่ปลา
ปลาคาร์ฟ
<laughs>
โอเคไปซื้ออาหารเอาตังค์ไปซื้ออาหาร
จะเอาอะไรนะ โอเค อ่ะ
ตั้ง
ได้ครับได้ครับรอแป๊บเดียว
ตั้ง
นี่อาหารปลานะครับถุงละ60 บาทปลาเยอะมากมาก
ป้าถือให้ก่อนทีละถุงแต่ป้าไม่ได้ให้
อ้าว
ทีละ
แม่เป็นสีเขียวอ่ะ
อาหารปลา ลูกทำอะไรอ่ะ ลูกทำอะไร
ให้อาหารบุย
ให้อาหารปลาอะไรลูก
ให้อาหารปลาบุย
ปลาขาว
ปลาตัวใหญ่
ปลาขาว
นู่นปลาไปไกลๆเลย
โอ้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  เอาหล่นเลย โยนดีๆ
เต้นให้ตัวไกลๆหน่อย ตัวนู่นตัวไกลๆอ่ะ
ฮะ
นี่ไง
ครับตอนนี้ก็เวลา บ่าย 3:40 น.ฮะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะครับหลังจาก ให้อาหาร ปลาคาร์ฟไปเรียบร้อย แล้วก็จะเดินทางกลับเนื่องจาก หิวข้าวมากแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวก่อนกลับเราจะแวะกินข้าวก่อนนะครับก่อนที่จะกลับ โอเค สำหรับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เก้า ยา